ครับผมเซ็ตคู่นะผมเคียวเหล็กแมงกานิสนะครับผมกับจอบมินินะครับผมตัวนี้ใช้ตัดนะผมตัวนี้ใช้ถางหญ้านะผม ราคานะผม290 บาทจัดส่งฟรีนะผม290 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสุดคุ้มเดี๋ยวไปชมการใช้งานครับผมไป ครับผมมาดูเซตนี้นะผม290 บาทนะผมดูจอบมินิก่อนนะผมตัวนี้ความยาวนะผม30 เซนหน้ากว้าง16 เซนนะผมถางหญ้านะผมดายหญ้านะผมใช้มือนะฮะแบบนี้นะผม นี่นะครับ นะฮะต้นไม้เป็นตอแบบนี้ก็ถางได้นะผม นี่นะครับผม คมนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กแมงกานีส steel นะครับผม นี่นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะหญ้าแบบนี้นะครับผม เห็นไหมออกเป็นรากออกเป็นรากเลยนะ ออกเป็นรากเลยนะครับผม นี่ครับ มาดูนี่ครับนี่นะฮะ นะฮะ ถางแบบออกง่ายๆนะผมช่วงนี้หน้าฝนนะผมหญ้าขึ้นไวมากนะผม นี่นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมเจ้าเคียวเหล็กแมงกานิสตัวนี้กันต่อนะครับไป ตัดได้ไหมนะฮะ นี่นะฮะโอ้มีหญ้าด้วยนะครับผมนี่หญ้าแบบนี้ถางได้สบายเลยนะผมกิ่งไม้นะฮะ นี่ครับผมนี่ฮะจะเป็นกอเล็กกอน้อยนะผมนะฮะแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่มาชมกันใกล้ๆเลยนะครับผม นะฮะ นี่นะครับ นะกิ่งใหญ่ขนาดนี้นะผมดูครับว่ามันจะขาดไหมนะฮะ สองสามที่นะผมนะฮะกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะผมดูครับไม่มีบินเลยนะฮะ นี่นะฮะผมดูครับอีกทีนะฮะ ทีเดียวนะครับผม มา คมเหมือนเดิมไม่มีบินนะฮะ